คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสกิล passive นะครับสกิลติดตัวแบบคร่าวๆกันก่อนเนาะเพราะว่าบางสกิลเนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอเกมเขาอัปเดต เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกสองสกิลเพิ่มเข้ามา เริ่มจากสกิลจบสกอร์ก่อนนะครับสกิลเนี่ยจะทำให้เรายิงแรงนะครับแล้วก็ ลูกบอลเนี่ยจะไปไกลขึ้นนะครับเริ่มจากบอลกลางสนามเลยนะครับ มันจะไม่ถึงประตูใช่ไหมอ่าอันนี้คือยังไม่ใช้สกิลนะครับ อันนี้คือเรากดใช้สกิลแล้วนะ เดี๋ยวถอยมานิดนึงแล้วกันนะครับ ให้มันดูไกลกว่านี้ไกลกว่าเมื่อกี้นะครับ นี่มันจะยิงแรงนะครับแล้วก็ไปได้ไกลขึ้น ถึงประตูไหมนะครับเข้าประตูเรียบร้อยเหมาะสำหรับใครที่จะเล่นเป็นกองหน้านะครับสายยิงประตู ก็แนะนำสกิลนี้เลยนะครับเอาติดตัวไปสกิลที่สองนะครับเป็นสกิลปั่นโค้งนะครับปั่นโค้งๆเลยนะครับ เราจะเริ่มจากไม่ได้ใช้สกิลก่อนนะครับเอาตรงเส้นตรงนี้เลยนะ แล้วก็ยิงแบบปั่นโค้ง เนี่ยมันจะเหมือนเป็นชนแล้วก็ออกไปใช่ไหมอันนี้คือเรากดใช้สกิลแล้วนะครับปั่นโค้งๆไปเข้าประตูนะครับ เหมาะสำหรับใครที่ ยิงไม่ตรงกรอบนะครับต่อไปนะครับสกิลที่สามนะครับจะเป็นสกิลที่เราสามารถสไลด์ได้ไกลขึ้นนะครับสไลด์สกัดบอลนะได้ไกลขึ้นเดี๋ยวผมจะเอาอีกตัวหนึ่งนะครับที่ไม่ได้ใช้สกิลเนี่ย สไลด์จาก เส้นวงกลมตรงนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะอันนี้คือยังไม่ได้ใช้สกิลนะครับ นะครับดูตอนใช้สกิล นะครับเราจะสไลด์ได้ไกลกว่าสไลด์สกัดบอลนะครับได้ไกลกว่า สกิลต่อไปนะจะเป็นสกิล ที่เราจะสไลด์นะครับเวลาเราจะสไลด์ยิงอ่ะมันจะสไลด์ยิงได้ไกลขึ้นนะครับอันนี้คือตอนที่ยังไม่ได้ใช้สกิลนะครับ ผมจะสไลด์ยิงนะ เอาเป็น เส้นตรงนี้แล้วกันนะเส้นตรงนี้นะครับ โอเค จังหวะที่เรากดปุ๊บแบบนี้นะครับแล้วก็ยิงประตู โอเคมันจะอยู่เส้นที่ เส้นที่สามนะครับกลางของเส้นที่สาม ช่องที่สามทีนี้เรามาดูตอนที่ใช้สกิลนะครับ เห็นไหมมันจะเป็นการสไลด์ยิงได้ไกลกว่านะครับ เท่าตัวเลยนะจากเส้นที่สามมาเท่าไหร่ช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเลยนะครับ ก็เหมาะสำหรับ กดยิงตั้งแต่นอกกรอบเขตโทษแล้วกัน สายกองหน้านะครับ ได้มาก็สไลด์เข้าไปในกรอบเขตโทษเลย สกิลต่อไปนะผมจะควบสามเลยนะก็คือ Control นะ Playmaker แล้วก็ Defender นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก Control กันก่อนนะครับให้สังเกตตรงนี้นะ Hitbox นะครับ กรอบสีขาวๆที่มัน อยู่รอบๆบอลนะครับเออนี่แหละนี่คือพื้นที่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยนี่คือระยะในการได้บอลของเรานะครับ Control เนี่ยสมมุติว่าตัวละครสีแดงนะครับคือบอลนะ Control นะครับก็คือพื้นที่ในการดักบอลของเราเนี่ยกว้างขึ้นนะครับจากปกติ ถ้าเราอยู่ในระยะเนี้ยนะครับ เราต้องเข้าใกล้ประมาณเนี้ยเราถึงจะได้บอลมาครองนะครับเลี้ยงบอลได้แต่ถ้าเราใช้ Control เนี่ยเราอาจจะอยู่ในระยะนี้นะครับ เราก็ได้บอลมาครองละนะครับดักบอลมาได้ ต่อไปนะ Playmaker นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้คือบอลนะสมมติคือบอล ปกติเนี่ยเราอาจจะยิงนะครับอยู่ในระยะนี้เราก็กดยิงได้นะครับหรือว่าจะกดจ่ายบอลได้แต่ถ้าเราใช้ Playmaker เนี่ย พื้นที่ในการส่งบอลยิงบอลเนี่ยของเราจะกว้างขึ้นนะครับอาจจะอยู่ในระยะนี้เลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าตัวละครสีแดงคือบอลนะ นี่คือ Playmaker นะครับ Control กับ Playmaker เนี่ยเหมาะสำหรับสายเกมรุกนะครับต่อไปเนี่ย Defender นะครับก็คือตัวเหมือนเป็นกองหลังตัวสกัดบอลเนาะ ก็เหมือนกันนะครับสมมติว่า สีแดงคือบอลนะครับ Defender เนี่ยก็คือพื้นที่ในการสกัดบอลของเรากว้างขึ้นนะครับก็คือปกติเนี่ยเราอาจจะต้องสกัดบอลแบบใกล้ๆเราถึงจะได้บอลนะครับนะทีนี้ ถ้าเราใช้ Defender เนี่ยเราอาจจะสกัดอยู่ในระยะห่างออกมาเราก็ได้บอลแล้วนะครับแบบนี้ อันนี้ก็คือ สาม skill นะครับอาจจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวรออัปเดตหน้านะครับ skill ต่อไปนะครับก็คือ ตรงนี้ลด cooldown ในการล็อกหลบนะครับเลี้ยงหลบ อันนี้ก็คือ เราจะวิ่งไวขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือ อ่าเราจะใช้หัวสกัดบอลได้ดีขึ้นนะครับถ้าหนึ่งหนึ่งใช้หัวแย่งกันเนี่ยเราจะชนะนะครับ แล้วก็ตรงนี้คือเราจะจ่ายบอลได้ดีขึ้น จ่ายบอลได้แรงขึ้นนะไปไกลขึ้นอะไรแบบนี้ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยเหมือนเป็นการหลอกยิงนะครับ เดี๋ยวไปทำให้ดูปกตินะครับเวลาเราได้บอลมาเราก็กดชาร์จยิงเลยใช่ไหม กดชาร์จแล้วก็ยิงนะครับ เราสามารถ ยกเลิกการยิงได้นะครับเหมือนไปล็อกหลบอีกทีหนึ่ง เนี่ยแบบนี้นะครับล็อกหลบอีกทีหนึ่งเป็นการยกเลิกการยิงเหมาะสำหรับใครที่ กดยิงแล้วมันอยู่นอกกรอบแบบเนี้ย เปลี่ยนใจนะครับกลับมาเลี้ยงกลับมานะครับ หรือว่า เวลาที่เราจะชาร์จยิงอ่ะและอีกฝ่ายวิ่งมาป้องกันประตูนะครับเราก็ล็อกหลบแบบนี้แล้วก็ยิงใหม่ อันนี้คือรายละเอียด skill แบบคร่าวๆตามที่ผมเข้าใจนะครับใครที่ มีข้อมูลดีๆกว่านี้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ